ครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดวาโยนะครับ หรือวัดห้วยน้ำทรัพย์นะครับ นี่คือ องค์พระธาตุวาโยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศน้ำกันนะครับ นี่เป็นวันธรรมดาครับวันไม่ใช่วันหยุดนะครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากครับ วัดวาโยนะครับ นี่ครับเข้านี่ละเลี้ยวขวาตามเพิ่นนี่ละ นี่คือแรงศรัทธาของประชาชนครับที่มีต่อหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เป็นที่เลื่องลือมากเลยครับ ครับตอนนี้ เราอยู่ที่ หน้าพระเจดีย์องค์ใหญ่ของวัดวาโยนะครับ นี่ครับ รูปทรงจะไม่เหมือนที่ใดเลยนะครับ จะมีอยู่สามชั้นนะครับ จะเป็นรูประฆังคว่ำนะครับ เห็นไหมครับ สังเกต ชั้นที่หนึ่งจะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลือง ชั้นที่สองจะเป็นสีน้ำเงิน ชั้นที่สามจะเป็นสีขาวนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ไม่มีใครเหมือนนะครับ ด้านในจะมีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ประทับอยู่ด้านในและมีพระสารีริกธาตุนะครับ ให้สาธุชนสายบุญไปสักการะนะครับ อ๋อคนเยอะมากเลย ไปเข้าไป ครับครับ
ไปมอน
ไปเอาดอกไม้มา
นี่สามร้อยครับ
ชุดเท่าไหร่นะ
สามร้อยครับ
เป็นหลวงพ่อโสธรกับหลวงปู่ทวด บูชาสองนี่นะ บูชาสอง
ไป
หลวงพ่อปลดหนี้
ไป
มาเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่ได้
ไปไปออกไปไปออกไป
บูชา
มีไหม
ตอนนี้ออกมาจากพระเจดีย์เราก็มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับนี่ครับ นี่คือจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไป สักการะ นะครับไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ อยู่ด้านหลังนั่นครับ นั่นคือวิหารของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ไป
อ่าไปไหว้พระกัน
เราไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้กันครับ เบิ่งครับสายบุญ แรงศรัทธาดูครับ แรงศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่อปลดหนี้นะครับดูครับ สาธุ ครับปิดท้ายก็มาเดินตลาดน้ำนะครับ ของกินเยอะแยะเลย
เสียทีแต่มันร้อนเนาะ มาลูกมาเอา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 มา ว้าว ว้าว
โอ้น่าอร่อยจังเลย
มาขายทุกวันเหรอคะ อ๋อ
นี่เรียกขนมอะไร
ขนมอะไรนะคะนมขนมควันทะลักควันทะลัก
คอนอะไร
เยอะตกใจหมดเลย
เป็นตาแซ่บบ้านะโม เป็นตาแซ่บปะ
เย็นไหมครับว้ายเย็นมากเลย
มัดเมโล่หนูหมดนะหนูไม่ได้ใส่ให้ไม่ใส่ได้ไม่แทน
ว้าว
อ่า ขอถุงใบหนึ่งค่ะ
ได้นะคะหยิบเอาเลย
เอาลองชิมดูเป็นยังไงบ้าง ขนมควัน
ยกโป้ให้แม่ด้วยสิ
โอ้โหแซ่บบ่ครับผมมีควันพร้อมอาปากดู <laughs> เอาอีกด้วยอีกด้วยปุดอ่ะ
ว้าว
ว้าวเพิ่ง โอ้ยเพิ่งเคยเห็นขนมควัน เป็นตาแซ่บขนาด
ไม่เอาของหมูไป
อืม อ่าอ่านี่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 โอ้โห ถือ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 
มันแซ่บระเบิดบ่
อ๋อมีควันด้วย
มีควันด้วยสุดยอดเลยขนมอันนี้นะ
กินเลยกินเลย
เอาเด้อใส่ปากเลยเป็นควันนั่นสิแซ่บหลาย
ใส่สิใส่สิ
เอาบ่เย็น
มันเย็น
กินสิ มันเย็นมากอืมเย็น
มันเย็นเหรอ
เย็นเหมือนไอติมเลยเย็นมาก
เหรอ ให้พ่อจับดูสิ
อันนั่งก่อนนั่งก่อน
โอ้มันเย็นเหมือนไอติมเลยเนี่ย ขนมควัน
มันควันออกมาด้วย
เออมีควันออกมาด้วยเหรอ แซ่บไหม
ใช่ครับ
เย็น
ยกนิ้วโป้
ฮะ เย็นมากเลย
นี่ครับท่านผู้ชมยิ่งสาย แรงศรัทธายิ่งหลั่งไหลนะครับดูครับเยอะมากเลย นี่คือบรรยากาศวัดวาโยนะครับ เยอะมากดูรถครับท่านผู้ชมนี่ในลานครับ รอบนอกอีกต่างหากนะครับรถ ไป เราเสร็จภารกิจแล้ววันนี้ อยากนอนเหรอไปไปนอนเอา bye bye ท่านผู้ชมด้วย เอาไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมเปิดหน้าก่อนเปิดหน้าหน่อยท่านผู้ชมไม่เห็นหน้า เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชม
กินขนมเปื้อน
อ่าบ๊ายบาย จุ๊บ